ขนาดนี้แล้วซื้อไหม
อ๋อ
ซื้อเถอะขอร้องละมันติด
ซื้อเถอะค่ะ ดูดีเขาเขาลองให้คุณดูขนาดนี้แล้วนะ ต้องซื้อนะคะ
นะคะ
เออ
ซื้อเยอะๆนะคะ
แล้วดูดิ วันเนี้ยทั้งคิ้วทั้งปากแล้วผมทรงเนี้ยคือมันเข้ากันนะ มันมาเลยวันนี้วันที่กามินมา ทรงผมคิ้วปาก
สาวโรงงานใช่ไหมเนี่ย
ทองกวาวทองกวาว
ทองกวาวมาก ยากุซ่าเป็นยากุซ่า
ทำไว้ เอาบอลเอาบอล
เหมือนยักคิ้วข้างเดียวตลอดเวลาตอนนี้
ยังยัง
เอาเลยไปใหญ่
เอาแบบนี้อุ้ย ลองไหม
ทศกัณฐ์
ต้องมีกล้อง
หันมามองแฟนหันมามองอย่างเงี้ยอนุกับพี่โต๊ะ อเด็ด
Good อันนี้ good จริง
เอ้าใครไม่ซื้อกูซื้อให้แล้วหนึ่งอันนะ อ่ะกดให้เลย
ลงลงคือลงใจ
ใครไม่ซื้อกู
ขนาดนี้กามิน
เดี๋ยวกู
ไม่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 
ไม่ได้ใช้หรอกแต่เดี๋ยวกูซื้อแหละ
It's okay, it's okay.
ไม่ได้ใช้
잠깐만.
มีใกล้ตาย
근데 이거 실제로 보니까 더 이상하네요.
ข้างในต้องพาไปหาหมอ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวต้องพาน้องหมีไปหาหมอเพราะว่ามันน่าจะเป็นไตหรืออะไรอย่าง
세상 이렇게 촌스러울 수가 없어.
ว่าแบบนี้มันออกมาได้ยังไง